ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระ อยู่ที่เจดีย์นิโรธนะครับ อยู่ที่ภายในวัดป่าแสงอรุณนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมได้นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นพระเจดีย์ก็จะมีพญานาคตระกูลต่างๆนะครับ หลากสีเจ็ดตระกูลด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เจ็ดสีนะครับพญานาคก็จะมีเจ็ดตระกูลด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนจะมีสีอะไรนั้นก็ อย่างเช่นตระกูลวิรูปักษ์ตระกูลวิรูปักษ์ส่วนมากก็จะเป็นสี สีทองนะครับสีทอง เท้าตระกูลเกวลาปัต ตระกูลฉัพพยาบุตรตระกูลกันหาโคตมะ นะครับ หลายตระกูลด้วยกันนะครับท่านผู้ชมมีเจ็ดตระกูลด้วยกันมีหลายสีนะครับ ส่วนตระกูลฉัพพยาปุต ตะก็คือ จะมีเจ็ด สีก็คือพญานาคตระกูลสีรุ้งนะครับ ส่วนสีเขียว เกวลาปัตนะครับสีเขียว ส่วนสี เงินยวงก็จะออกขาวๆตระกูลออกขาวๆฟ้าๆทำนองนี้ครับท่านผู้ชม ลองเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปเหมือนของท่านหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับวัดหินหมากเป้ง จังหวัด หนองคายนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือ พระพุทธสิริสัตตราชนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้คือพระพุทธนิโรธรังสี ส่วนตรงนี้คือ พระ โสภิตะพุทธเจ้านะครับพระโสภิตะพุทธเจ้า ส่วนตรงนี้คือรูปเหมือนของท่านหลวงพ่อพระธรรมดิลกนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาคเก้าธรรมยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ท่านมีนามเดิมว่าสมานสุเมโธครับ ครับวันนี้นอกจากได้มาไหว้พระที่ องค์ เจดีย์นิโรธเจดีย์แล้วนะครับผมก็จะพาท่านเข้าไป กราบไหว้พระพุทธรูปอีก แห่งหนึ่งนะครับอยู่ภายในบริเวณ วัดป่าแสงอรุณนั่นก็คือ ภายในบริเวณอุทยานไม้มงคลเก้าชนิดนะครับที่วัดป่าแสงอรุณนะครับ ตรงนี้คือประตูด้านหน้าทางเข้าก็จะมี ท่านผู้คุ้มครองปกป้องพุทธพระพุทธเจ้าก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเรียกง่ายๆท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวนนะครับท่านผู้ชม ท้าวกุเวน เดินเข้ามาด้านใน ก็จะมีดอกไม้ปลูกไว้ให้ดูสวยงามตา ตรงนี้ นามว่า พุทธ วชิรยานมงคลมุจริน แผ่นดินสุขสันต์นะครับท่านผู้ชม เข้ามาด้านในก็จะมี มีพุทธรูปตั้งอยู่ใต้ร่มโพหลายองค์ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้คือ รูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ จะมีไก่นะครับ ตรงนี้เป็นรูปปั้นสมเด็จ รห้านะครับท่านผู้ชม ไปทางโน้นส่วนตรงนี้ประตูทางเข้าไปอีกที่หนึ่งก็จะมี ช้างคอย ปกป้องคุ้มครองอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าอีกนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อองค์ดำนะครับ แม้จะมีพื้นที่ค่อนข้างจะ จำกัดไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ ดูแล้ว สบายตางดงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น สมเด็จพระพุทธเจ้าเมตตานะครับ สาธุ มีต้นไม้ หลายชนิดด้วยกัน นะครับ ไม้มะค่าโมงมะค่าแต้ ตรงนี้เป็นมะค่าโมง ต้นสังต้นนี้น่าจะ เรียบร้อยแล้วตายแล้วครับ ส่วนต้นไม้ต้นนี้คือน่าจะเป็นต้น ต้นแดงหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะ อ้าวต้นต้นแต้ว่าเรานะครับต้นมะค่าแต้ต้นแต้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วน ต้นนี้คือต้นประดู่นั่นเองนะครับตรงนี้ต้นนี้ สูงเลยทีเดียวต้นประดู่ นะครับ อ่าผมจะเดินออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลานพระศรีมหาโพธิ์ นะครับ ตรงนี้ จะเป็นรูปปั้นของ พระธรรมไตรโลกาจารย์ นะครับ วัดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ รูปปั้นของรูปเหมือนของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับ ตรงนั้นคือใต้ลานโพนะครับสุเมโทมุจรินแผ่นดินพญานาคนะครับ ก็ เป็นอันว่า ผมได้พาท่านมาไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยครบทุกองค์เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม